สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเราก็จะหยิบยกเอาข่าวคราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมมาวิเคราะห์กันนะคะว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะอย่างวันนี้ค่ะเราจะคุยกันเรื่องของการฝากขังผู้ต้องหานะคะเพราะบางครั้งได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็มีการฝากขังต่อศาลนะคะรวมถึงสิทธิในการประกันตัวหรือว่าการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยมาพบกับวิทยากรของเรากันเลยนะคะพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำเป็นตัวแทนกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีคำถามที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาที่มีคดีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วต้องมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องไปเขาเรียกว่าการฝากขัง
ครับ
ใช่ไหมคะต่อศาลที่มันก็มีประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมานะมีการควบคุมผู้ต้องหานะคะอย่างคุณอานนท์นะคะแล้วก็พวกที่ชุมนุมปราศัยนะคะแล้วก็มีการขอฝากขังแต่ว่าไม่ทันเวลาหลังสี่โมงเย็นศาลก็ไม่รับ
ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วก็เลยไปนำตัวไปศาลในวันรุ่งขึ้นก็เลยอยากที่จะให้ผู้กำกับได้เล่าถึงขั้นตอนนะวิธีการในการเกี่ยวกับการฝากขังเนี่ยค่ะ
ครับก็คือการฝากขังเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การควบคุมตัว
ค่ะ
นะครับการควบคุมตัวอย่างอย่างสาเหตุในการฝากขังเนี่ยนะครับก็คือเริ่มจากการที่เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยนะครับเขาจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับประเด็นที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือมีการจับกุมตามหมายจับไม่ว่าจะข้อหาอะไรก็ช่างนะครับหลังจากที่เจ้าที่ชุดจับกุมจับกุมแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำบันทึกจับกุมนะครับแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยบันทึกจับกุมเนี่ยส่งพนักงานสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพนักงานสอบสวนก็จะทำการสอบปากคำผู้ต้องหาพิมพ์พิมพ์ลายนิ้วมือ
ค่ะ
นะครับตามขั้นตอนนะครับหลังจากนั้นนะครับพอพนักงานสอบสวนรับตัวผู้ต้องหาจากชุดจับกุมแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนมีอำนาจควบคุมตัวผู้ต้องหา สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือสองวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งกฎหมายนี้ก็แก้ไขมาเรื่อยแหละอำนาจการควบคุมตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยแต่ก่อนนะครับยี่สิบปีย้อนหลังสี่สิบปีย้อนหลังนะครับก็เจ้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้เจ็ดวัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสามวัน
ค่ะ
นะครับปัจจุบันก็คือสองวันก็คือสี่สิบแปดชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือกำหนดไปเลยเพื่อไม่ให้มีการถ่วงเวลาหรือยื้อไป
ใช่ ใช่ครับในระหว่างที่ผู้ต้องหาอยู่ในอำนาจการควบคุมของพนักงานสอบสวน
ค่ะ
สี่สิบแปด
ค่ะ
ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
หรือประกันตัวนะครับภาษาชาว
ค่ะในชั้นสอบสวนก็ได้
ใช่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่า
ค่ะ
คดีที่ต้องหาเนี่ยมีพฤติการหลบหนีจะหลบหนีไหม
ค่ะ
หลักทรัพย์น่าเชื่อถือไหมหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานใดๆหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะมีดุลพินิจตามประมวลกฎหมายวิทยาความอาญาได้ได้บัญญัติไว้ให้อำนาจของพนักงานสอบสวนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นโรงพักหรือชั้นสอบสวนหรือไม่
ค่ะ
นะครับ ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นคดีที่ผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติการน่าจะหลบหนีหรือหลักทรัพย์ในการประกันตัวไม่น่าเชื่อถือ หรือเกรงว่าจะไปก่อคดีขึ้นอีกหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็จะไม่อนุญาตให้ประกันตัว
อืม
นะครับ แล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ค่ะ
ไปขออำนาจฝากขัง
ฝากขังค่ะ
ที่ศาล
ค่ะ
นะครับ พอฝากขังแล้วเนี่ยอำนาจก็จะตกไปอยู่ที่ศาล
ค่ะ
นะครับ ศาลก็จะพออนุญาตให้ฝากขังแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในอำนาจของศาล ศาลก็จะนำตัวส่งเรือนจำ ถ้าศาลอนุญาตให้ฝากขัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาไม่ยื่นปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาล
ค่ะ
นะครับ ผลสุดท้ายก็คือต้องเอาตัวเข้าเรือนจำ
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ในเรื่องฝากขังนะครับ มาดูความหมายก่อนนะครับ ความหมายของการฝากขังก็คือการที่พนักงานสอบสวนร้องขอให้ศาลนะครับ ควบคุมตัวผู้ต้องหาหรือฝากขังผู้ต้องหาในระหว่างสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยในคำร้องฝากขังครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีอ้างเหตุจำเป็นนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปก็จะเป็นเหตุในทางปฏิบัติก็จะเป็นเหตุในเรื่องหนึ่ง ต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกกี่ปากก็ว่าไปนะครับ
อืม
เพราะว่าในสำนวนการสอบสวนบางสำนวนเนี่ยพอออกหมายจับไปแล้วเนี่ยนะครับมันยังขาดในเรื่องพยานบุคคล
ค่ะ อืม
นะครับ พยานเอกสารหรือพยานวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ข้อแรกที่พนักงานสอบสวนก็จะอ้างเพื่อยื่นคำร้องฝากขัง
ค่ะ
กรณีจำเป็นที่สองก็คือในกรณีความผิดที่มันมีของกลาง
อืม
นะครับ อย่างเช่นคดีจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันต้องส่งยาเสพติดไปตรวจพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาตรวจก็หลายวันนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับจำนวนของยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยก็อาจ ยี่สิบ วันหรือเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผลการตรวจของกลางเนี่ยมันก็เป็นพยานวัตถุพยานเอกสารอย่างหนึ่งที่ต้องประกอบยืนยันการกระทำผิดของผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ
กรณีที่สามความจำเป็นอีกอันหนึ่งก็คือต้องรอผลพิมพ์มือประวัติผู้ต้องหานะครับ เพราะผลพิมพ์มือหรือประวัติผู้ต้องหา พอพิมพ์มือเสร็จเนี่ยนะครับ พนักงานสอบสวนก็จะส่งพิมพ์มือมาตรวจสอบหาประวัติการต้องโทษที่กองทะเบียนประวัติอาชญากร
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์
ค่ะ
นะครับ ถ้าคนมีประวัติเยอะหน่อยก็อาจจะ
ค่ะ
จะนาน
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเอกสารในสำนวนการสอบสวน
ค่ะ
นะครับ พนักงานสอบสวนก็จะอ้างเหตุจำเป็นอย่างนี้
อืม
ต่อศาล
ต่อศาล
นะครับ
นะคะ เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนที่จะต้องใช้เวลาในการทำงานเนี่ย มากกว่าสองวัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยขอศาลฝากขังก็อยู่ที่ว่าจะได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวออกมาหรือไม่
ครับ ใช่ครับเพราะว่าพอฝากขังศาลศาลรับตัวไว้แล้วเนี่ยอำนาจการปล่อยตัวชั่วคราวจะอยู่ที่ศาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ไม่ได้อยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วนะครับถ้าญาติของผู้ต้องหาหรือตัวผู้ต้องหาเองนะครับจะยื่นประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวก็ต้องยื่นที่ศาล
ค่ะ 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 อืม
นะครับ
ทีนี้ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนในการฝากขังผู้ต้องหาเนี่ยมันมีระยะเวลาไหมคะเวลาราชการห้ามเกินกี่โมงนะเพราะอย่างที่ที่เป็นข่าวในบางกรณีเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ส่งตัวไม่ทันใช่ไหม
ส่วนตัวไม่ทันครับระยะเวลาการฝากขังหรือเวลาการฝากขังก็คือเวลาทำการราชการทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ถึง
ค่ะ
สิบหกจุดสามศูนย์ น.
อืม
นะครับอันนี้ในใน curve นี้ curve เวลานี้นะครับพนักงานสอบสวนต้องยื่นคำร้องก่อน
ค่ะ
สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับหลักปฏิบัติเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะเอาคำร้องไปนะครับสำหรับฝากขังครั้งที่หนึ่งเอาคำร้องพร้อมตัวผู้ต้องหาไปนะครับตัวผู้ต้องหาเนี่ยทางเจ้าที่เรือนจำที่ที่บริเวณห้องโถงใต้ถุนศาลเนี่ยจะมีห้องควบคุมสำหรับรับตัวครั้งแรก
ค่ะ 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 ค่ะ
รับตัวผู้ต้องหาครั้งแรกอยู่นะครับพอยื่นไปปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับการฝากขังของเจ้าที่ศาลเนี่ยนะครับก็จะประทับเวลา
อืม
ว่ามากี่โมง
ค่ะ
นะครับ
ก็ยึดเวลาตามนั้นนะที่ประทับในตัวเอกสาร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะเขียนเลยรับตัวไว้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้กรณีที่เป็นประเด็นก็คือที่เป็นข่าวนะครับก็คือเห็นบอกว่ารับตัวไว้
ค่ะ
สิบหกสี่ห้า
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อต่อสู้ของทางทางผู้ต้องหาได้นะครับศาลเขาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าให้คืนตัวเพราะเนื่องจากว่าเกินมาสิบห้านาที
อืม อ่าคือไม่รับฝากขังนะคะเกินมาสิบห้านาทีหมายว่าคุณต้องมาภายใน
นะครับ ใช่
สี่โมงครึ่งเย็นใช่ไหม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ใช่ ครับ
อ่าศาลถึงจะรับฝากได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เหลือเวลาเหลือเวลาเพราะว่ามันสี่สิบแปดชั่วโมงเพราะว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยประมาณลงปัจจุบันที่
ค่ะ
สิบหกศูนย์ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สิบหกศูนย์ศูนย์ จะสอบปากคำเสร็จก็รีบมาที่ศาลเลยนะครับพอรีบมาที่ศาลเนี่ยมันเกินไปสิบห้านาที
อืม อืมก็เลยต้องนำกลับไป
อ่าศาลก็เลยคืนคืนตัว
ไปที่โรงพัก
คืนตัวให้ใช่คืนตัวให้พนักงานสอบสวน
อ่า ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจควบคุมตัวต่อนะครับใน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 ที่เป็นข่าวนี่ก็แยกตัวสองคนเนี่ยไปขังไว้สองสนก็คือสนบางเขนและสนห้วยขวาง
ค่ะ
นะครับที่หลังจากนั้นพอรุ่งเช้ามาก็เบิกตัวมายื่นคำร้องฝากขังอีกนะครับ
ค่ะ คือรุ่งขึ้นเนี่ยเป็นวันเสาร์ซึ่งศาล
เปิดครึ่งวัน
เปิดอ๋อเปิดครึ่งวันอ่าไม่หยุดถ้าสมมุติว่าหยุดทำการ
ใช่ ครับ
นะผู้ต้องหาก็ต้องอยู่ที่ โรงพักต่อ
คือคืออย่างนี้ครับหลักแล้วเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเวลาราชการทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยนะครับศาลจะเปิด
ค่ะ
ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึงถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเปิดครึ่งวัน
ก็ อ่าเปิดทำการครึ่งวัน
ใช่ใช่ครับตอนนี้มันก็มีเคยมีประเด็นที่ว่าฝากขังไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับวิธีการก็คือก็จะให้ประกันตัวในชั้นโรงพักนะครับวิธีการแก้นะครับก็คือให้ประกันตัวในชั้นโรงพักนั่นแหละ
ค่ะ อืม แต่ในบางเคสก็ไม่ได้รับการประกันตัวก็ต้อง
ไม่ถ้าถ้าสมมติว่าคือหลักแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนมีอำนาจแค่
ค่ะ
สี่สิบแปดชั่วโมง
ค่ะค่ะ
ถ้าฝากขังไม่ทัน
ค่ะ
เขาไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของพนักงานสอบสวนต้องปล่อยตัวแล้วเพราะอำนาจควบคุมแค่ สี่สิบแปดชั่วโมง
อ๋อไม่สามารถที่จะ
ควบคุมตัวได้
นะควบคุมตัวได้เกินสี่สิบแปด
ครับ
ชั่วโมงอ่า
ใช่ก็ถ้าเขาไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัวพนักงานสอบสวนก็ต้องปล่อยตัวเขาแต่สำนวนการสอบสวนมันไม่เสียไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
มันก็สอบไปเรื่อยๆ
ค่ะ
รวบรวมพยานหลักฐานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับพอสำนวนเสร็จสิ้นนะครับสรุปสำนวนการสอบสวนแล้วเนี่ยก็จะเรียกตัวนะครับเรียกตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาพบแล้วก็นำตัวพร้อมสำนวนส่งอัยการ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ก็ถึงแม้ว่าจะหลุดฝากขังหรือฝากขังไม่ทันเนี่ย
ค่ะ
อำนาจการสอบสวนมันยังมีอยู่แต่ไม่ไม่มีอำนาจควบคุมตัวแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ต้องทำงานนะตามกรอบเวลาตรงนี้
ใช่
นะคะ ทีนี้ดุลพินิจในการที่จะให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือการประกันตัวไป อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมคะความหมายการปล่อยตัวชั่วคราวกับการประกันตัว
ครับการปล่อยตัวชั่วคราวกับภาษากฎหมายเขาเรียกว่าปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
นะครับภาษาทางการแต่ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือประกันตัวนะครับประกันตัวเนี่ยผู้ต้องหาสามารถยื่นได้ทั้งสองชั้นก็คือชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับหลักทรัพย์ก็ใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับใกล้เคียงกันก็จะมีเรทอยู่ว่าคดีนี้ข้อหานี้ต้องใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ใช้เงินสดเท่าไหร่ใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ตอนนี้ การฝากขังนะครับฝากขังครั้งแรกเนี่ยตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาต้องให้มีการไต่สวน นะครับไต่สวนก็หมายความว่าพอไปอยู่ต่อหน้าศาลนะครับพนักงานสอบสวนนะครับผู้ต้องหาศาลก็จะถามนะครับถามผู้ต้องหาว่าเขาขอฝากขังครั้งที่หนึ่งเป็นจำนวนสิบ
ค่ะ ค่ะ
สิบสองวัน
ค่ะ
นะครับครั้งแรกเป็นจำนวนสิบสองวันผู้ต้องหาจะคัดค้านไหม
ค่ะ อืม
อ่าถ้าผู้ต้องหาไม่คัดค้านศาลก็จะอนุญาตตามขอ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าผู้ต้องหาคัดค้าน
ค่ะ
นะครับอย่างกรณีนี้กรณีที่เป็นข่าวเนี่ยคือผู้ต้องหาคัดค้าน
ค่ะ
นะครับ พอผู้ต้องหาคัดค้านเนี่ยนะครับ ศาลก็จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับนำพยานหลักฐานเข้ามาชี้แจงถึงเหตุจำเป็นที่ต้องฝากขังเขา
ค่ะ อืม
จำเป็นเพราะอะไรมีพยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่นะครับแล้วให้สิทธิผู้ต้องหานะครับนำทนายความมาร่วมซักค้าน
ค่ะ
ไต่สวนด้วย
ค่ะ
นะครับอย่างกรณีคดีนี้เห็นบอกว่าใช้ทนาย สองสาม คนเลยนะครับ
อืม
<laughs> ใช้เวลาไต่สวนนานพอสมควรนะครับตอนนี้พอศาลอนุญาตให้ฝากขังแล้วนี่ครับต้องนำตัวส่งเรือนจำ
ค่ะ ค่ะ
เว้นแต่ว่าผู้ต้องหาจะยื่นประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลถ้าศาลอนุญาต ก็ไม่ต้องเข้าเรือนจำ
ค่ะ
ครับอันนี้คือขั้นตอน
อืมค่ะ
นะครับ สำหรับประเภทของการฝากขังเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองประเภท
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอัตราโทษนะครับอัตราโทษก็คือถ้าเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ
หกหมื่น ก็อยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับศาลแขวงซึ่งระยะเวลาในการผัดผัดฝากขังเขาเรียกว่าถ้าศาลแขวงเนี่ยเขาเขาจะไม่เรียกฝากขังเขาจะเรียกว่าผัดฟ้องฝากขัง นะครับ
อืม
ส่วนในศาลอาญานะครับศาลอาญาหรือศาลจังหวัดเนี่ยนะครับก็คือมีอัตราโทษเกินสามปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นอยู่ในอำนาจการพิจารณาของศาลอาญาหรือศาลจังหวัด
ค่ะ
นะครับอันนี้เขาเรียกฝากขัง นะครับ
อืม
ซึ่งแต่ละแต่ละศาลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราโทษว่าจะฝากขังได้กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับถ้าเป็นคดีที่อยู่ในศาลแขวงนะครับถ้าจำคุกไม่เกินหกเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามารถที่จะผัดฟ้องฝากขังได้แค่หนึ่งครั้ง
ค่ะ
เจ็ดวัน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอัตราโทษเกินกว่านั้นนะครับแต่ไม่เกินสามปีก็จะผัดฟ้องฝากขังได้ไม่เกินสามสิบวัน นะครับสามสิบวันส่วนศาลอาญานะครับศาลอาญานี่แบ่งสองช่วงช่วงแรกก็คือถ้าอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะฝากขังได้แค่สี่ฝาก นะครับสี่ฝากฝากละสิบสองวันรวมแล้วไม่เกินสี่สิบแปดวัน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นคดีที่มีอัตราโทษเกินสิบปีเช่นฆ่าคนตาย
อืม ค่ะ
จำหน่ายยาเสพติด
ค่ะ
นะครับพวกนี้นะครับจะฝากขังได้ทั้งหมดหลายครั้งนะครับก็คือครั้งละไม่เกินสิบสองวันนะครับหรือประมาณเจ็ดฝากนะครับก็สูงสุดได้ไม่เกินแปดสิบสี่วัน
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้คือการฝากขังระยะเวลาการฝากขังนะครับแล้วก็ประเภทการฝากขัง
ค่ะ อ่า
ครับ
นะคะ ทีนี้เรื่องของคดีต่างๆเนี่ยนะมันก็มีโทษอัตราโทษแตกต่างกันนะคะสำหรับกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยของทนายอานนท์นะกับคุณภานุพงศ์ที่ถูกจับกุมตัวในฐานะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเห็นว่าทางตำรวจก็แจ้ง
ใช่ หลายข้อ
ข้อกล่าวหาหลายหลายข้อหาเลยเหรอคะ
หลายข้อหา ประมาณ เจ็ดแปด ข้อหา
โอ้โหเจ็ดแปดข้อหาเลย
ครับ
อ่า
ก็อยู่ในอำนาจคืออัตราโทษเกินสามปีนะครับก็อยู่ในอำนาจของศาลอาญานะครับของศาลอาญาก็โดนไปประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดแปด ข้อหานะครับมีทั้งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมีทั้งตามพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับมีทั้งพรบจราจรพรบความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับพรบเรื่องการใช้เสียงครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็หลายหลายข้อหา
การแจ้งข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ยตำรวจสามารถแจ้งได้เองเลยไหมคะหรือว่าต้องมีคนมา มามาร้อง
อันนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ยเจ้าที่ตำรวจสามารถที่จะกล่าวโทษได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าในคดีนี้น่าจะเป็นการที่ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานจาก
ค่ะ
การที่ไปชุมนุมนั่นแหละนะครับว่าเข้าข้อกฎหมายข้อไหนบ้างนะครับแล้วก็จะเจ้าที่ตำรวจก็จะมาร้องทุกข์กล่าวกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ไปขอหมายจับกับศาลพอศาลอนุมัติมาถึงจะเข้าทำการจับกุมหรือเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เราก็อธิบายตามตัวบทกฎหมายซึ่งก็มีเงื่อนไขด้วยใช่ไหมคะที่ศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวมา
นะครับ ให้ไปให้ ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
อืม ก็คือต้องไม่ทำผิดซ้ำในลักษณะเดิม
ครับก็คือกรณีที่การขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลเนี่ยนะครับศาลก็จะกำหนดเงื่อนไข
ค่ะ
ให้ผู้ต้องหาปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดนะครับก็คือหนึ่งก็คือห้ามนะครับห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามเข้าไปในสถานที่ที่อาจจะทำให้ก่อการกระทำความผิดอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างกรณีนี้นะครับศาลก็บอกว่าอย่าไปทำผิดในลักษณะเดียวกันกับที่ต้องหาอีก
ค่ะ
มิฉะนั้นเนี่ยศาลก็จะถือว่าเป็นการทำผิดเงื่อนไขนะครับ
อืมค่ะ
การทำผิดเงื่อนไขในลักษณะนี้นะครับศาลก็จะพิจารณานะครับเพิกถอนคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ค่ะ อืม
แม้ว่าตอนที่ให้ประกันตัวอาจจะกำหนดวงเงินไว้ หนึ่งแสน บาท โดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอทำผิดเงื่อนไขนี่อาจจะเพิกถอน
อืม
อนุญาตให้ประกันตัวก็คือให้ส่งตัว
ค่ะ
มานะครับ แล้วก็อาจจะส่งตัวเข้าเรือนจำก็ได้ ถ้าทำผิดเงื่อนไขนะ
ตอนนี้เห็นว่ามีคนไปร้อง
ยังยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามีใครไปไปร้องหรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
นะครับ แต่ว่าศาลก็คงต้องมีคนไปร้องนั่นแหละคนที่ร้องอาจจะเป็นตัวพนักงานสอบสวน
ค่ะ
หรือชาวบ้านทั่วๆไปก็ได้นะครับ
อืม
ไปร้องต่อศาลว่ากรณีที่ให้ประกันตัวไปนั้นนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไปทำผิดเงื่อนไข
ค่ะ
หรือในกรณีอื่นนะครับ กรณีข่มขืนจับตัวเรียกค่าไถ่ข่มขืนกระทำชำเรานะครับ ตอนนี้ศาลให้ประกันตัวในชั้นศาลโดยกำหนดเงื่อนไขว่าห้ามเข้าไปข่มขู่พยาน
ค่ะ
ห้ามไปท้องที่ที่เกิดเหตุ
ค่ะ
นะครับ แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาพอได้ประกันตัวก็ไปเลยไปไปข่มขู่พยานนู่นนี่นั่น
อืม อันนี้ในขั้นตอนเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนหรือเปล่าคะในการที่จะต้องติดตามตรวจสอบหลังจากที่ได้การปล่อยตัวหรือประกันตัวไป
คือคืออย่าง ครับถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวจากจากผมสมมุติคดีข่มขืนเนี่ยนะครับญาติของผู้เสียหายหรือตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับอาจจะมายื่นคำร้องต่อศาลว่ากรณีที่ปล่อยตัวนายกอไก่ไปเนี่ยนายกอไก่กลับไป
ค่ะ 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 ค่ะเออ จะรู้ได้ไงว่าไม่ ไม่ไปทำอะไรหรือไม่ไปข่มขู่
ใช่ คือคือผู้เสียหายมาร้องที่ศาลไงศาลจะไม่รู้เอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะคดีต่างๆนี่มันเป็นเป็นพันคดีหมื่นคดีศาลจะไม่รู้หรอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนที่จะมาร้องต่อศาลนี่ก็คือหนึ่งตัวผู้เสียหายนะครับสองผู้ที่มีมีประโยชน์เกี่ยวข้องกับผู้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ผู้เสียหายหรือญาติพี่น้องผู้เสียหายก็ได้นะครับหรือ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ส่วนพนักงานสอบสวนก็ ก็ทำคดี
ครับ
ต่อไปไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยว
แต่ว่าไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปอะไร
คือคือ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนจะไม่ไปไปยุ่งนะครับไม่ไปยุ่งเพราะว่าอยู่ในอำนาจศาลแล้วนะครับแต่ว่ากรณีนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับประชาชนคนใดก็ได้สามารถที่ไปร้องต่อศาลว่าการที่ศาลสั่งห้ามไว้เนี่ยเขาไปทำแล้วนะศาลจะว่ายังไงนะครับศาลก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงอ้าวไปทำจริงๆศาลอาจจะเรียกตัวผู้ต้องหามามาบอกว่ามานี่คุณทำผิดเงื่อนไขตามที่ศาลกำหนดแล้วศาลมีความจำเป็นต้องเพิกถอนคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้คือขั้นตอนใช่ใช่ใช่ครับอำนาจของศาล
ก็เป็นอำนาจของศาลเนี่ยเรียกตัวมา ตามที่มีผู้ร้อง
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ผลของการอนุญาตเนี่ยนะครับการฝากขังเนี่ยบางคดี
ค่ะ
ศาลคือคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละศาลอนุญาตให้ฝากขัง
ค่ะ
นะครับบางบางคดีเนี่ยศาลจะไม่อนุญาตนะ
มีด้วยใช่ไหมคะค่ะ
มี มีครับแต่น้อยแต่น้อยกรณีการที่ศาลอนุญาตหรือไม่อนุญาตมันก็มีผลต่อการทำสำนวนการสอบสวนเหมือนกันนะครับก็คือเวลาไปฝากขังแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นคดีที่กรณีที่ผู้ต้องหาเข้าพบนะครับก็คือการฝากขังเนี่ยมันมีสองอย่างนะครับอย่างแรกคือรับตัวจากชุดจับกุมก็คือมีหมายจับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคือการจับเนี่ยมันจับได้สองกรณีก็คือหนึ่งจับตามหมาย
ค่ะ
นะครับสองเป็นความผิดซึ่งหน้าความผิดซึ่งหน้าหมายความว่าวิ่งราวนะครับ
อืม
วิ่งราวร้านทองก็ดีเพราะช่วงช่วงนี้ทองมันขึ้นนะครับ
ค่ะ เออ
<laughs> ชาวบ้านเห็น
ขโมยทองกันบ่อยๆอ่า
ใช่ชาวบ้านเห็นก็เลยไล่จับ
อันนี้ไม่ต้องรอหมายอะไรจับได้เลย
อ่าอันนี้คือจับแบบตามตามความผิดซึ่งหน้านะครับพอจับมาแล้วเนี่ยเจ้าที่ชุดจับกุมหรือราษฎรเนี่ยก็จะทำบันทึกการจับกุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะควบคุม สี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับอันนี้คือกรณีที่จับนะครับหรือจับตามหมาย
ค่ะ
นะครับกรณีเป็นข่าวเขาจับตามหมายนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ผู้ต้องหามาพบตามหมายเรียก
ค่ะ
นะครับหรือมาปรากฏต่อหน้านะครับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนดูแล้วเนี่ยพยานหลักฐานมันเพียงพอที่จะแจ้งข้อหา
อืม
ตามที่เขามาแจ้งความร้องทุกข์ไว้เนี่ย
ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาผู้ต้องหา
ค่ะ
แล้วจะมาพิจารณาว่าผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีหรือไม่มูลค่าความเสียหายของทรัพย์นะครับที่เขามาแจ้งไว้อย่างเขามาแจ้งไว้ว่าเช็คเด้งสิบล้านห้าล้านอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพนักงานสอบสวนก็เช็คเช็คดูโอ้คนนี้มีมีมีประวัติหรือว่ามีหมายจับอีกหลายท้องที่
ค่ะ ค่ะ
พนักงานสอบสวนถึงแม้ว่าเขาจะมามาพบโดยไม่มีหมายจับเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเพราะว่าเกรงว่าจะหลบหนี
อืม
นะครับเพราะมูลค่าความเสียหายมันเยอะ
ค่ะ
นะครับพอนำตัวไปฝากขังแล้วเนี่ยศาลก็จะดูนะครับดูแล้วก็ทางผู้ต้องหานี่อาจจะคัดค้านนะครับขอให้ศาลไต่สวน
ค่ะ
อะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเช็คที่มูลหนี้ที่ไม่มีอยู่จริงโดนกลั่นแกล้งอะไรประมาณนี้แล้วถ้าหากพนักงานสอบสวนชี้แจงไม่ได้นะครับศาลก็อาจจะเอาสำนวนมาดูสิมันคุณทำยังไงอะไรประมาณนี้มาดูแล้วเนี่ยพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่แจ้งข้อกล่าวหาอย่างนี้นะครับศาลก็มีอำนาจที่จะไม่อนุญาตให้
ค่ะ อืมฝากขัง
ฝากขัง
อ๋อค่ะ
ผัดฟ้องฝากขังก็ได้
ก็ก็จะมีการไต่สวน
ใช่
นะคะในในช่วงต้นนะคะว่าสมควรจะรับฝากขังหรือไม่
ครับ ครับ ใช่
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คืออนุญาตหรือไม่อนุญาต
ค่ะ
นะครับถ้าศาลอนุญาตให้ฝากขังการทำสำนวนเนี่ยมันก็จะต้องทำภายในกำหนดระยะเวลาฝากขัง
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าให้ฝากขังสี่ฝากนะครับก็คือสี่สิบแปดวันเนี่ยสำนวนต้องเสร็จภายในสี่สิบแปดวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกินนั้นไปปั๊บ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสำนวนหลุดฝากขัง
อืม
อันนี้ก็จะถือว่าพนักงานสอบสวนมีข้อบกพร่องแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับ หรือในกรณีบางกรณีที่ศาลไม่อนุญาตให้ผัดฟ้องฝากขังอย่างเช่นกรณีความผิดฐานลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์มูลค่าน้อยๆนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เป็นข่าวมีเหตุจำเป็นเป็นลักนมในเซเว่นมาให้ลูกนะครับ
อืม
พอตำรวจจับนะครับ
ค่ะ
ตำรวจจับสอบปากคำเสร็จ ก็เอาตัวไปฝากขัง ศาลพิเคราะห์แล้ว เนื่องจากว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี ทรัพย์สินเล็กน้อย แล้วก็ผู้เสียหายไม่เอาเรื่องอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ศาลก็ปล่อยตัวโดยไม่ต้องมีหลักประกัน
อืม
ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็คือ คือที่ผ่านมาสำนวนมันจะเป็นอย่างนั้น ก็คือการฝากขังมันมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่สองส่วนก็คือพนักงานสอบสวนกับศาลนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะแล้วก็อธิบายตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะคะเกี่ยวเรื่องการฝากขังนะคะเพราะว่าหลายท่านที่ติดตามข่าวหรือดูข่าวอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องฝากขังนะต้องฝากขังภายในเวลาที่กำหนดนะหรือมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สิทธิที่จะได้รับการประกันตัวหรือว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะคะซึ่งพูดถึงสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็มีเรื่องของการทำผิดกฎหมายต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าอย่างช่วงนี้ก็จะมีการชุมนุมใช่ไหมคะที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมเรื่องของการแสดงออกสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆนะคะซึ่งถ้าหากว่าจะเอาตัวบทกฎหมายไปจับทุกขั้นทุกตอนเนี่ยก็อาจจะผิดกันหมด
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เคยบอกกันไปนะคะว่าทั้งหลักนิติศาสตร์ทั้งหลักรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ศิลปศาสตร์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ศิลปศาสตร์สังคมศาสตร์เนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องคำนึงถึงในหลายๆส่วนด้วยกัน
ครับ ครับ ก็คือในเรื่องฝากขังหรือการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งอำนาจของพนักงานสอบสวนเองหรืออำนาจศาลเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะใช้ ตัวบทกฎหมาย จะใช้ระเบียบ
ค่ะ
ปฏิบัติเช่นเดียวกับคดีทั่วๆไป
ค่ะ
จะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ อย่างกรณีที่ปล่อยโดยมีเงื่อนไขเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เฉพาะคดีนี้
ค่ะ
คดีอื่นก็เคยใช้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจะไม่เลือกปฏิบัติ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนจะไม่เลือกปฏิบัติ ก็จะใช้ตามระเบียบตามกฎหมายมาเป็น
อืม
เป็น เป็น เป็นกรอบในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานครับ
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องฝากขังนี่ก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญามาตรา
ค่ะ
แปดสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ซึ่งให้อำนาจไว้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีข้อบังคับนะครับ
ค่ะ
หรือคำสั่งของประธานศาลฎีกานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราว การยื่นคำร้องฝากขัง
อืม
นะครับ ไต่สวนอะไรเงี้ย มีกำหนดไว้ในตัวบทกฎหมายแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปออกแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งก็ทุกคดีจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะนะคะก็เรียกว่าการที่บังคับใช้กฎหมายก็ก็ดูตัวตามบทกฎหมายเป็นหลัก
ใช่
ใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็อาจจะ
มีความผิด
มีความผิดหรือมีคนร้องว่านี่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
คน ใช่ ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าต้อง นะคะบางทีก็อาจจะอึดอัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ว่าบางครั้งก็ต้องทำตามตัวบทกฎหมาย
ใช่ครับ
อืม
คดีที่มันมีประเด็นมากๆนะครับโดยเฉพาะคดีประเภทการเมืองเนี่ยนะครับทางพนักงานสอบสวนเจ้าที่ตำรวจก็ดีศาลก็ดีนะครับก็จะยึดกรอบนะครับตามตัวบทกฎหมายเป็นหลักนะครับจะไม่มีการกลั่นแกล้งใครอยู่แล้ว
ค่ะ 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 อืม
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ มีความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของการฝากขังนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้กำกับนะคะที่มาให้ความรู้กับเราค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่กับรายการกฎหมายน่ารู้นะคะเป็นประจำทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับท่านผู้กำกับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ